สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับข้างหลังนะครับข้างหลังอาจารย์นะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เด่นนะครับเด่นเฉพาะกิจวันที่ 4 นะครับ 4 5 นะครับ 4 กับ 5 เด่นนะชุดวินก็ 6 7 8 9 0 นะครับเรียงกันไปเลยนะครับ 4 5 6 7 8 9 0 นะ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 ครับ 5 6 6 5 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 5 0 0 5ครับถึง 50 นะ 4 6 4 7 4 8 เด่นนะ 5 6 5 7 5 8 เด่นนะครับตามนี้นะครับที่เหลือนั่นก็เป็นตัวรองนะหรือใครชอบเห็นต่างก็จัดไปนะครับไม่จำเป็นต้องชอบ เหมือนกันก็ได้นะครับโชคใครดวงมันนะครับประมาณนี้บางคนก็ชอบ 6 บางคนก็ชอบ 7 บางคนก็ชอบ 8 บางคนก็ชอบ 9 บางคนก็ชอบ 0 อะไรเงี้ยก็เอาไปใช้ได้นะครับ สมมติว่าชอบ 8 อย่างเงี้ย 8 ก็ไปจับคู่กันกับ 3 4 5 6 7 ประมาณนี้นะครับ ใครชอบ 9 ก็จับคู่กันกับ 4 5 6 7 8 ประมาณนี้เลขมันจะเรียงกันไปเนาะตามนี้นะครับส่วนชอบก็จัดนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับ 4 โมงเย็นนะ 4 โมงเย็นนะครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ